Home tour บ้านยีจือเขาเยเอแคลร์วิวิน่ากลัวมากน่ากลัวมากเขียวอยู่ในบ้านอะ
อันนี้ล้านหนึ่งมูลค่าของมัน
ราคาเหรอ
1 ล้านบาท
ใครฉันเนี่ยนะมีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวมาดูกันว่ายายเอแคลร์จะมีปฏิกิริยายังไงนะคะ ถ้าเราจะยกเลิกสัญญาก็ออกไปเลย
อ่ะร้านกูดิ
สวัสดีค่ะ มาเจอกับแอร์นะคะในแอร์เองค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้นะแอร์พามานอกสถานที่อีกครั้งค่ะ กับการมาทำ home tour บ้านยีจือเขาเยเอแคลร์ซึ่งจะบอกว่าเอแคลร์เนี่ยนะเป็นน้องรักน้องสนิทแล้วก็เป็นหุ้นส่วนร้านเล็บด้วยนะคะ แต่ว่าไม่เคยมาบ้านเอแคลร์เลย ตอนนี้อยู่ที่บ้านนางเอแคลร์แล้ว คือจริงๆต้องบอกว่าอยากมาขอวิชาเหมือนกันนะ คนอะไรวะแม่งรีวิว ก่อนเข้าบ้านมีอยู่ 3 EP เข้าบ้านหน้าประตูบ้านมีอีก 1 EP โอ้ยวนอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่กูจะได้เห็นบ้านเต็มๆก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าวันนี้บุกค่ะ วันนี้แอบบุกเลยนะคะ มาเดี๋ยวเข้าไปหาเอแคลร์กันดีกว่าค่ะ เธอวันนี้ฉันไม่ได้มาธรรมดา ฉันเนี่ยนะมีเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวมาดูกันว่ายายเอแคลร์จะมีปฏิกิริยายังไงนะคะ ไม่รู้ว่าแผนเซอร์ไพรส์ของเราจะสำเร็จหรือเปล่าวิวิน่ากลัวมาก น่ากลัวมาก เธอดูหน้านางนี่หน้าแบบเขียวอยู่ในบ้านอะกูงงมาก กูต้องจุดธูปเลยปะเนี่ย ขอต้อนรับนะคะ
มา
คุณเอแคลร์จือปากค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยแรงมากเลย
อยู่ด้วยกันมานานนะเธอไม่เคยมาบ้านเธอเลย
เออ
แต่ว่าฉันน่ะติดตามความดราม่าของเธอมาตลอดชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่แบบเก่ง
อืม
คือจริงๆต้องบอกว่าด้วยลุคนะ ด้วยความมาสายของแก ฉันไม่คิดเลยนะว่าแกจะมีบ้านแบบใหญ่โตขนาดนี้นะเย
นี่ฉันมาแต่จะมีเหตุผลจะไปทำอย่างอื่นมาก่อน
ไม่มีค่ะ มึงมาหน้าสดค่ะเอแคร์มึงจำได้ไหมว่ามึงมาถึงก็คือกินหมูกระทะแล้ว กูจะนัดปีหม่งปีใหม่ร้านเยเอแคร์ก็คือกูไม่แคร์มาแบบปล่อยใจอะปล่อยใจ
ปล่อยใจเวอร์
เฮ้ยว่าไม่ได้นะคะ ตอนนี้คุณเอแคร์เขามีความรัก
อ่า
อีนี่มีความรักแฟนคนแรกในชีวิ
เป็นคนแรก
ตก็คือแบบว่าออกจากเกณฑ์ทหารออกมา
เกณฑ์อาหาร เพิ่งโปรด
แล้วมันไปปิ๊งกันในกรมหรือยังไง
นอกกรมสินอกกรม
ไปปิ๊งกันได้ไง
ก็โลกออนไลน์
อ๋อเหรอ
ไอจง IG มันก็ไปมันกันมา
Tinder ปัดเหรอ
ไม่ปัดไม่ปัด
เอ้ ย VIP
ไอจีไอจ
แล้วเขาอียู่ในกรมแล้วเขามาเจอเรายังไง
คุยตั้งแต่เขาก่อนเขาเข้ากรมแล้ว
เอ้ยกี่ปีแล้ว
สี่แล้วค่ะ
แล้วเขาอยู่ไหนเขาไม่มาหรอ ถ้าสมมติฉันมาแล้วเดี๋ยวได้คอนเทนต์คู่ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เขิน
ไปเข้าข้างในกันดีกว่าไป
มามามา แม่เข้ามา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 
นี่เดี๋ยวนะแก คือปกติเวลาที่เขาแบบว่า home tour บ้านมันก็ต้องแบบจัดสรรให้มันเรียบร้อยนี่คืออะไรอะ
ก็อยากมาดีนักแล้วบ้านยังไม่เสร็จก็เลยให้พามาเลย
อยากได้ feel บ้านเก่าเหรอ
มา <laughs> คือทำบ้านอยู่ชั้นสองตอนนี้นะคะก็เลยกั้นฉากระหว่างหนูกับคนงานเดี๋ยวจะมีคนงานมาทำตอนเช้าไง
คือทำไปสร้างไปอยู่ไปแล้วแกนอนตรงไหนอ่ะ
เออใช่ นอนชั้นสามทำชั้นสองนอนชั้นสาม
อ้าว แปลว่าก็ขึ้นได้ดิ
ไม่ได้ปีใหม่มาอ้วนขึ้นไม่ขึ้นแล้วหลังๆเห็นว่ามันกว้างเป็นปกตินะนอนตรงนี้แหละไม่คนจะบอกว่าเป็น beauty blogger สบายไม่สบายนะครับเพราะ beauty blogger ของเยอะ
เออจริง
เพราะส่วนใหญ่อะถ้าเราไม่ซื้อมาเองด้วยอะก็แบรนด์ส่งมาแม้กระทั่งแบบหนูรีวิวเว็บ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าอีดอกเราอะกลายเป็นลูกค้าเอง
มึงซื้อเองด้วยฮะ
ซื้อเองไป50-60 ชุดเรารีวิวเองเราซื้อเองเนี่ย
เธอเอาจริงนะเนี่ยต้องถามเอแคร์เลยว่าการเป็นแบบว่ายูทูบเบอร์นี่มันยังไง
คือแรกแรกแหละเราจะเริ่มจากการทำคอนเทนต์ก่อนแต่พอมาคอนเทนต์มันอยู่ตัวเริ่มมีคนติดตามเนี่ยเราต้องพัฒนาช่องมากขึ้น
กี่คนถือว่าติดตาม
10 คน ไม่หนูมีความรู้สึกว่าแสนวิวก็ต้องถือว่าใหญ่แล้วปะ
แล้วถ้ามันเริ่มจากแสนเลยนะแล้วมันลดลงหลังๆเหลือ 6,000
อันนั้นก็ต้องพิจารณาเรื่องของคอนเทนต์แล้วว่าต้องดูแลภาพรวมยังไง
ช่วยด้วยอีดอกยิ่งอยู่ยิ่งลดยิ่งอยู่ยิ่งลด
พัฒนาคอนเทนต์ไปเรื่อยๆไฟอันเนี้ยเนี่ยยูทูบเบอร์ต้องมีนะ
หรอ
แล้วไฟเนี้ยเกือบ 50,000
ฮะ
ไฟอันเดียวเกือบ 50,000
ดูตากล้องตาลุกวาวเอาทำไมอ่ะ
เริ่มจากสมัยก่อนอยู่คลองเตยเลยเริ่มจากอันนี้อันละหลักร้อยแต่หนูใช้มา5 ปีจนไอเนี้ยไหลๆแล้วแม่ไส้ไหลละ
ก็คือล้มมาทีก็คือเข้าตา
มันใช้ได้อยู่เนี่ยขนมาจากคลองเตยบ้านเก่า เนี่ยอย่างหลักร้อยก็ถือว่าใช้ได้นะถือว่าเป็น softbox แบบถ่ายแต่งหน้าถ่ายอะไรเงี้ยสวยแต่พอแบบว่าอุ้ยมันแสนวิวแล้วถือว่าเป็นช่องใหญ่เป็นช่องใหญ่ปุ๊บลงทุนอีนี่50,000เกือบ50,000ก็บอกโอ้ยไม่ต้องแสนวิวก็ได้
มันไม่มีถูกกว่านี้เหรอแก
มีแต่ว่ามันคุณภาพไม่ได้จริงๆอยากทำให้ดูมากเลยว่าทำไมมันถึงต้อง50,000อ่ะ
อยากรู้
อยากรู้อยากรู้
อยากรู้ป้าอยากรู้ทำไมวะ
ไม่น่าพูดเยแคร์อยู่ตรงไหนนะปักเปิกอ่ะแม่ช่วยหน่อยก้มง่ายๆเอ้ย
เดี๋ยวนะแล้วเอาจริงให้กู home tour เลยวะเนี่ย มึง อุ้ยแค่
มึงมันไม่ติดเลยอีดอก50,000มาพังในรายการนี้หรอ ถ้าจะได้อร่อยก็ต้องรออีกแสนวิวเลยนะ อ๋อปักหลวมเจอแล้วเอาใหม่คัดนะ3
มี
2 1คัด สมมติว่าเราอยู่เที่ยงคืนแล้วลูกค้าโทรมาแบบว่าอยากได้งานแต่ว่าอยากได้แสงเช้าดูนี่ค่ะบารมีของ50,000
หุย
เช้าไหมล่ะวาบเลยค่ะกล้องวาบเลยเนี่ยเราต้องยอมซื้อแม่แต่ว่ามัน 50,000ปรับได้
ปรับสีป่ะปรับสีได้ป่ะ
ไม่รู้
มันต้องส้มได้ดิ
ไม่เอาอย่าทำนะ
เอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์ด้วยเอ้ย
อุ้ย มีเอฟเฟกต์ไฟดูดได้ปะเมื่อกี้เหมือนไฟดูด
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์โอเคโอเค
เห็นไหม
เอาล่ะถ้าสมมติว่าแอร์มีแบบว่าสักแสน
เหงื่อแตกเลย
follower แต่อันนี้มันคือแอร์ทำในเซนไงเขา
ก็ให้เซนซื้อก็บอกกับเซนเดี๋ยวรออะไรอะ
อ่ะกูอยากจะให้ดูไอ้นี่มากเลยอ่ะ
อะไร
บ่อปลาไงรีวิวไงก็คือ home tour มันก็ต้องดูว่าที่บ้านก็คือเข้ามาก็คือไหว้พระ
ก็คือเป็นบ่อปลาพานี่ก็ mock up บางวันก็จะมีแบบขนตากะเพรามาวางกระเทยแบบมันถือหลายอย่างอะมีกะเพราอีกจานหนึ่งโอ้ต้องออกไปรับแขกก็วางไว้ตรงนี้ก่อนอย่างเงี้ย
หลวงพ่องงนะ หลวงพ่องงเลย
หลวงพ่องงนะอันนี้คือพระพิฆเนศองค์แรกที่บูชานะองค์แรกอันนี้ขนมาจากบ้านเก่า
คือบูชาท่านได้มาก่อนหรือหลังทำจือปาก
ก่อนค่ะ
ก่อน
ก่อนเลย
ก็คือมูเหมือนกันไหม
แล้ว คือปกติหนูไม่ค่อยไหว้อะไรเลยอ่ะจะมีพระพิฆเนศเดี๋ยวไหว้เพราะว่าเป็นคนอธิษฐานไม่เป็น
อ่า เออเออเออ
มาเวลาเราไปวัดอะสมมติเราไปนั่งวัดใหม่ๆที่เราไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเราไปนั่งปุ๊บเขาจะมีคำให้เราอ่าน
เออเออ เออเออ
แล้วหนูจะเป็นคนอ่านหนังสือไม่คล่อง
เออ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 
ยิ่งเจอแบบนะมุอุอะปิอะปุโอ้โหนี่ แล้วเวลาเราหันไปหาเพื่อนอ่ะอีเพื่อนมึงอ่านไวจังวะมึงอ่านอะไรวะแป๊บนึงเป็นอย่างนี้แล้วอะในขณะที่เราอยู่แค่บรรทัดแรกอะมะมุปีอาอุแล้วอะไรไม่เพื่อนเลยปะ สามจบ สามจบจบแรกกูยังนะมุปีอาอุอยู่เลยคือไม่ว่าอะไรเพราะพูดไม่เป็น ถ้าพูดก็พูดอย่างนี้ หนูมาละ ของงานแล้วเลิศ พูดอย่างนี้พูดได้
แล้ว องค์เนี้ย
คือบ้านหนูอยู่สนามคลองเตยสมัยก่อนบ้านไฟไหม้ไหม้ทั้งหลังยกเว้นพระองค์นี้ที่เหลือถล่มมาหมดเลย
คือจำได้แล้วมึงเอาหนังสือเรียนออกมา
แล้วเอาหนังสือเรียนออกมา หลังจากนั้นประมาณ 5-10 นาทีบ้านก็ถล่มเลย
โอเคโซนนี้มีอะไรบ้างเอแคร์ก็คือรับแขก
จริงๆตรงเนี้ยมันอยู่ตรงนี้แต่ว่าหนูว่าเป็นคนที่ชอบนั่งแต่งหน้ากับพื้นเราช่างแต่งหน้าช่างทำผมแล้วก็ตัวอ้วนก็เลยดันทุกอย่างเข้าไปเพื่อจะได้นั่งแต่งหน้าตรงนี้ ช่างทำผมก็ทำไป ก็เลยดันเข้าอะไรอย่างงี้แล้วก็ทำตู้มาเนี้ยเนี่ยดีไซน์ตู้เพราะว่าเราจะซ่อนไฟใช่ไหมอยู่กันมาเกือบครึ่งปีที่บ้านไม่มีใครรู้ว่าเปิดได้
นึกออก
วันนั้นที่ฉันเปิดที่บ้านกินกันทั้งบ้านอุ้ยตายมีชั้นให้ใส่ที่บ้านหนูไม่รู้
ชอบมากอ่ะ
ขนตาก็จะเป็นเบอร์บางอ่อนไว้แบบ everyday look
มึงกูดูขนหน้าแข้งเอาดี
ฟังนะขนตาแกเหมือนขนตาล่างฉันค่ะ เบอร์เล็กมากติดทำไมเปลืองกาวนี่ต้องเป็นเบอร์อย่างนี้เลยนี่เน้น
ชั้นล่างมีอะไรบ้างห้องแม่ห้องยาย
ๆแบบนึงเมื่อยหลังเมื่อยไหล่แล้วนั่งหน่อยคือตอนทำบ้านหนูไปเจอเครื่องนี้มาพี่แอร์ เพดานตรงนี้ ซึ่งเครื่องเนี้ยมันไม่ได้มีขายทั่วไปเว้ยมันต้องเป็นโรงพยาบาลใหญ่ๆที่แบบว่าไปหัวกับโรงงานมาเลยว่าเอาพันเครื่องหมื่นเครื่องเครื่องนี้เกือบ30,000มันเครื่องปล่อยไอออนลบให้แบบฆ่าเชื้อในบ้านกันโควิด
พูดจริงปะเนี่ย
แล้วติดอย่างเงี้ยทั่วบ้าน30,000 30,000 30,000ทั่วบ้านอ่ะ
โอ้เลิศ
ก็เลยไปได้มา
แปลว่าในบ้านไม่เคยมีใครติด อีดอกมึง
ต่ำๆต่ำๆ2 ขีด หล่อเล่นไม่มีใครติด
มึงขอเตียงกับกูอยู่
ใช่เพราะว่าตอนนั้นอยู่คลองเตยไง
ตอนนั้นอยู่คลองเตย
ก็เลยเข้ารอบทางบ้านเสร็จแล้วปุ๊บก็ต้องหนีย้ายมานี่เลยเพราะยังเราก็กลัวไงก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยประสาทก็คือเจอเครื่องนี้ที่มันช่วยได้ก็ติดทั่วบ้าน
หลังจากนั้นก็เลยไม่มีใครติด
ก็รอบสอง ต่ำๆต่ำๆ2 ขีดตอนเล่นไม่มี
โอเคไปดูอะไรอีกห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำก็ไม่มีอะไรจริงๆอันนี้คือห้องน้ำแม่แล้วก็จริงๆมันต้องไม่มีพวก skincare ด้วยแต่ว่าหนูหลังๆอ่ะถ่ายงานเสร็จก็แบบเขาเรียกว่าอะไรรีบเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรเงี้ยต้องอาบน้ำที่ห้องแม่ไปเลย
อันนั้นคืออะไรอ่ะที่ไปทำท่า bye bye อ่ะ
คือมีความกลัวโควิดจัดถึงขั้นแบบว่าเผื่อแขกมาบ้านเราก็ไม่อยากให้แขกมาสัมผัสอะไรในห้องน้ำของแม่ของยายเราอะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นระบบเซ็นเซอร์ให้แบบโบกมือเราก็จะ flush เลย
มันเชื่อมอันนี้กับอันนี้อยู่ด้วยกันเหรอ
ของ
แล้วมึงบอกใครไหมว่ามันใช้อย่างเงี้ยเพราะเมื่อกี้ฉันก็เอานิ้วจิ้ม
ก็คนในบ้านจะไม่จิ้มปุ่มนี้
อ๋อเหรอ
คนในบ้านก็ใช้อันนี้
อ๋อ จริงๆแล้วเนี่ยร้านเล็บเราอ่ะลูกค้าอยากได้อย่างงี้ไหมเพราะต่อเล็บ
ต่อเล็บ
จิ้มไง
ว่ะเปลี่ยนไปได้ไหมล่ะ
แล้วก็มีอันนี้ด้วยเนี่ยอันเนี้ย
ว้าย
อะไร
อันนี้ล้านหนึ่งนะคะ
ล้านหนึ่งล้านหนึ่งอะไร
อันนี้ล้านหนึ่งมูลค่าของมัน1 ล้านบาท
ใครเป็นคนตั้งแกจ่ายเงินเหรอใครทำให้อาจารย์เฉลิมชัยแน่ๆ
ไม่ใช่
ใคร
เฉลิมชุย
อะไรอ่ะ
พี่ฟ้าเดอะเฟเขาวาดหนูตั้งราคาเองล้านหนึ่งหนูมีความรู้สึกว่าตอบโจทย์หนูแล้วก็สื่อความหมายสำหรับหนูได้ดี
สื่อความหมายว่าอะไรรูปนี้มันบ่งบอกอะไรในความเป็นเรา
ผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องสู้ชีวิตมาด้วยความแข็งแกร่ง
ผู้หญิงคนหนึ่งสู้ชีวิตอยู่ไหน
ก็ ภาพรวม
โอ้ยอีแค่อีบ้า
สุดๆเลยเนี่ย
แต่สวยแต่สวย
สวยไหม
สวยอยากได้
เนาะใครเข้ามาต้องมองภาพนี้
บ้านใหม่ฉันเอาด้วยนะ
ได้ไหมเอาทุกอย่างเลย
จับได้ป่ะจับได้ป่ะ
จับได้
จับได้ ล้านหนึ่งอุ้ยห้องงานน่ารัก
หนูชอบห้องครัวสีสีเพราะว่าห้องครัวสีสีอยากกินข้าวอร่อยสำหรับหนู
เพราะ อุ้ยเอามีครัวไทยด้วยนี่
มีครัวไทยด้วย
อ๋อเหรอโอ้แปลว่า
มีครัวไทยด้วย
บ้านนี้เป็นบ้านชอบกินไง
ใช่มีครัวไทยครัวฝรั่ง
ใช่ป่ะ โอเคแต่ว่าแกหาไอ้สมงสเม็กอันนี้มาน่ารักเนาะ prop อะ
ขอบคุณที่ใช้คำว่า prop เพราะว่ามันคือ prop จริงๆเพราะว่าทำไม่เป็นน่ะเป็นคนไม่ทำอาหารแต่ว่าซื้อมาเพราะว่าชอบสีสีเห็นไหมอันเนี้ยเครื่องทำน้ำแข็งใสวันก่อนแม่บ่นว่าอยากกินน้ำแข็งใส
เออ
ลูกแทนที่จะสั่งน้ำแข็งใสให้แม่สั่งเครื่องมาเลย
แล้วให้แม่ทำเองเหรอ
แล้วมันเป็นสีเหลืองหนูชอบสีเหลืองไงก็เลยซื้อมาเลยสีเหลือง
ก็เลยกินซาลาเปาสีเหลืองด้วย
ส่วนอันเนี้ยไม่ชอบกินซาลาเปาแต่ว่าซาลาเปาสีเหลืองก็เลยซื้อมาวาง
ก็เลยสั่งมาเป็นพ็อป ดูบ้านแบบดูมีอะไรกินแกมันมีนะเขาบอกว่าบ้านมันต้องมีของกินเยอะๆมันจะถึงแบบว่า
ใช่ก็มีตลอดเวลาแล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้ปิ้งขนมปังแต่ว่ามันสีแดงก็เลยต้องซื้อน้ำส้มเป็นคนไม่กินน้ำส้ม
อันนี้สวยอ่ะ เฮ้ย
แต่ว่ามันสีชมพูน่ารักไหม
น่ารักอ่ะ
ก็เลยต้องซื้อเพราะมันสีชมพูแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนี่ยิ่งหนักกว่าเดิมเลยเนี่ยเครื่องทำแป้ง
โอ้โห
ไม่ได้ซื้อเพราะทำเป็นซื้อเพราะมันสีเขียว
นี่ค่ะเดี๋ยวนะคุณเอแคร์ค่ะ
อยู่อย่างมาเป็นปีแล้ว
อ๋อเหรอ ฉันเนี่ยนะมีเซอร์ไพรส์เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะแบบบอกเอแคลร์ใช่ไหมว่าร้านเล็บที่เราทำกันมามันอาจจะต้องปิดตัวนะมันอาจจะต้องควักทุนเพิ่มแกไหวไหมหรือว่าปิดกิจการกันเลยดีป่ะเดี๋ยวจะประมาณเนี้ยพูดกันประมาณนี้ดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันว่านางจะแบบรับบทยังไง
อะไรนะ
เปล่าโทรศัพท์มา
อ๋อ
ธุระเหรอ อ๋อเหรอหนึ่งอ่ะให้ยายเอแคร์คุยก่อนแป๊บนึงทำไมมันมีงานด่วนใช่ไหม
ไม่คุยกับใครอ่ะ <laughs> พูดเหมือนไลฟ์อยู่อ่ะ
ต้องคุยกับเขาไปก่อนดี นี่วันนี้ยังคุยกับเอแคร์อยู่เลย มาออกตอนนี้ได้ยังไง ฉันโทรไปขอเข้ามาแล้วแกบอกไปเลยว่าถ้าสมมติว่ามันถ้าเขาไม่ลดราคาให้เราอยู่ไม่ไหว เดี๋ยวแกลองฉันถ่ายรายการอยู่แก มา เบอร์อีดอกเบอร์ไปหมด เชื่อแล้วว่าไม่ได้ทำจริงๆเครื่องสวย
ก็อยู่อย่างเงี้ยมาเป็นปีหลายตังค์อะสมัยกับแม่
อันนี้เท่าไหร่ แล้วคือแกก็ดูเนาะข้างๆเป็นพาสเทลก็คือไม่สนอะไรเลยเนาะแดงเดิงอะไรก็คือใส่สีเข้า
หนูว่าวางธีมห้องนี้ไว้ว่าทุกอย่างของ gadget อะสี ไม่สีก็เป็นสีเงินวางไว้สองอย่างแบบนี้
แต่อันนี้มันสีมันยังไง
แม่หนู
มันยังไง
คือเราอะโตมาในสลัมคลองเตยแล้วแม่ก็ชิน culture การใช้กระติก
ก็คือเวลากินน้ำก็คือ
กระติกเท่านั้น
หรอใส่หลอดปักหลอดกินเลย
ปักหลอดแม่ชอบกินแบบนี้มันเขา joy กว่า
เอ็นดู traditional ไทย traditional น่ารัก
traditional นี่ก็เป็นห้องครัวก็เป็นโซนวิตามินต่างๆรวมถึง <laughs> วิตามินด้วย
แม่เหรอแม่เหรอ
หนูเลย
อ๋อเหรอ
วิซีมันไม่ก็มีกระเป๋าก็กระดกหน่อย
เดี๋ยว แอร์อยู่กับเอแคมาแอร์ไม่ค่อยเห็นเอแคกิน
ก็ไม่ค่อยกินกินบางโอกาส
อุ้ยอันนี้ชอบมากกระไหลชุ่มเปียก
สดอันนี้ดีสุดในประเทศไทยนะคือผ้านุ่มแล้วก็น้ำเยอะ เนี่ยน้ำเยอะมากแล้วมันเช็ดอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นโต๊ะหินอ่อนแท้แล้วก็ต้องดูแลเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยช่วยกันเช็ด
ผ้านี่ของอะไรเนี่ย ให้ไปตั้งนานยังใช้ไม่หมดอีกเหรอมึงไม่ค่อยใช้
บ้าซื้อเองแล้วค่ะ
พูดจริงปะเนี่ย
อันนี้ให้หนูเป็นสีชมพูค่ะอันนี้ซื้อเองเพราะชอบจริงคือมันผ้ามันผืนใหญ่นุ่มแล้วก็ไม่เปื่อยแล้วก็น้ำเยอะอันนี้ใช้ดีอันนี้ใช้ดีจริงรีวิว
แอปโซอุ้ยตัวแนวน้องรักไปซื้อที่ไหนเนี่ย
โบ๊ะแหละ
มึงซื้อปะเนี่ยเอแคร์
ซื้อพิมรี่พายมั้ง
เอาเหรอ
หรอแกขายให้พิมรี่พายไหม
มีเอ้ยมีความสุขแล้วอันนี้ยังไง
ก็แผ่นรองจานรสหรูอลังการอันนี้เราเปลี่ยนทุก season นะ
เอาเหรอ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกเดือนทุกสัปดาห์อะไรเงี้ยไม่ให้โต๊ะกับข้าวน่าเบื่อ
อีกแล้วเหรอ ไปรีวิว
อะไร
แกไปห้องครัวเลย
แล้วแก
ใครตื่นเดี๋ยวฉันรับโทรศัพท์นิดนึง
ก็คัดได้อีกแล้ว
คัดอีกแล้วไงมันไม่ต้องรีบมันปล่อยใจ
ก็คัดไปสิ
ปล่อยใจ
เจ๊กูคนเดียวอีกแล้วบ้าปะเนี่ย
เจ๊
นั่งรอหน่อยแล้วกัน
ฮัลโหลเจ๊
ระหว่างรอ
มันยังไม่หายโควิดเลยแก มันก็ต้องประคองก็ต้องช่วยกันป้าแกก็ต้องบอกเขาไปป้า
เขา vegetarian มากเลย
งั้นคัดก่อน ถ้าเราจะยกเลิกสัญญาก็ออกไปเลย
อ๋อร้านกูดิ ทำไมวะไม่รู้
อันนี้โอเคค่ะ
ต้องแต่เช้าแล้ว
เหลืออะไรบ้างพี่
มา
เราเหลืออะไรนะคะ
ตื่น
มาไป
เมื่อกี้พี่แอร์อยู่ฝั่ง
มาตรงไหนยังไง
เน่เมนนี้อยากอวดมากคือจะบอกว่าหลายๆอย่างอ่ะหนูซื้อก่อนมีบ้านเช่นอันเนี้ยชอบดีไซน์นี้ก่อนที่จะทำห้องครัว อย่างเช่นแล้วก็อันนี้อีกซื้อตั้งแต่ก่อนจะซื้อบ้านหลังนี้ด้วยซ้ำคือตู้เย็นอันนี้เว้ยซื้อแล้วก็ไปไว้ที่บ้านที่คลองเตย
ซื้อมาเท่าไหร่แพงไหมหรอรุ่นเนี้ย
รุ่นเนี้ยแพงประมาณเกือบแสนณวันที่ซื้อราคาเขาแบบเพิ่งเปิดตัว
เพราะมันสามารถเห็นอะไรแบบว่า
ใช่มันอย่างเงี้ยแบบว่าหิวจังเลยอ่ะ
เ
ซื้อมาว่าอันนี้แหละมันมีบานเล็กมีบานใหญ่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราชอบฟังก์ชันของเขาแล้วแบบมันประหยัดไฟดีอะไรอย่างเงี้ย
ทั้งหมดทั้งมวลบ้านณปัจจุบันเนี่ย27 ล้านจริงไหม
ราคาบ้านเปล่าๆ27ไม่รวมแต่ง
อุ้ยแรงมากริชา
ไม่มีคือหนูเปิดแล้วทำเล็บอย่าลืม
อุ้ย
หนูเปิดแล้วทำเล็บหนูก็ต้องมีรายได้สิ
อุ้ย อุ้ยแรงมาก
ฟังนะ มึงรักเรื่องกับกูค่ะ
หรอเจ้าของร้านเล็บมันปังอะเนาะ
ก็รายได้ดีเพราะช่วงนั้นแบบโอ้โหแบบการตลาดเราดีมากแล้วก็ Delivery เราปัง อุ้ย
เห็นไหมมึงไฟตกเลยอะมันเครียดอยู่เลยอะ พอละเครียด
ก็จะเดินไปปิดรายการจะพอก็ปิดรายการหน่อย
โอเค เอาล่ะวันนี้ปล่อยใจไปกับเอแคร์
เป็นไงบ้าง
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องเอแคร์มากๆนะคะที่เปิดบ้านให้พี่ได้แบบพูดถึง
ก็อย่าลืมไปติดตามช่องจือปากด้วยนะคะ
แอร์กับเอแคร์ลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ไหนเล่าสิ ใครจะออก
คนนู้นคนนี้ติดโควิดแล้วก็ทำยอดไม่ได้มันไม่มีใครจะมาควักเนื้อแล้วงั้นออก ก็เลยบอกเขาฉันไม่รู้ว่าภาพแรกในวันที่แกอยากมาลงทุนมันเป็นภาพเหมือนที่เราคิดหรือเปล่าไง
คือหนูอะเป็นคนชอบทำเล็บอยากมีร้านเล็บของตัวเองแค่นั้นเลยทุกวันนี้มันก็มีร้านเล็บของตัวเองแล้วคือจบ
มันไม่ได้ทำกำไรอะ
ของบางอย่างมันก็ไม่ได้ทำอยู่แล้วมันก็ไม่ค่อยได้มีกำไรเราทำเพราะว่าเราอยากมีไง
ความฝันเนาะ
ทำไงอะ
รักนะ
แกมันช่วงเขายังหมักแพงอะช่วงโควิดอะมันเข้าใจได้อยู่แล้วปะ
ขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะวันนี้ขอบคุณมากที่ให้พี่มา home tour บ้านช่วยฉันด้วยแล้วกันฉันก็ มีอะไรเล็กๆน้อยๆให้ ปันผลงวดแรกของพี่
ฟังนะ กูเหนื่อยมาก แล้วเดือนนี้ทำเอมินาในวันเกิดหนู เดือนนี้หนูโดนเซอร์ไพรส์แบบนี้ทั้งเดือน เมื่อกี้หนูระหว่างคุณดูหันไปมองอย่างเงี้ยทีมงานเขาไปแล้วเขาไม่กลับบ้านกันวะ ไม่ได้หันไปมองเมื่อกี้มันอีก็นั่งร้องไห้ไปสิคุณยังไม่กลับบ้านกันเป็นเหี้ยอะไรอยากรู้หรืออะไรวะ
ไม่มีอะไรร้านเราปัง
แก โอ้ยแกมีปันผลด้วยหรอ
ปันผลครั้งแรก
แล้วเมื่อกี้มีก็รับนะ ระวังตอนไหนอะเอาตอนอยู่ห้องนู้นกัน
รีวิว
อุ้ยเลิศนะ แก อุ้ยหนามากแบ่ง20ป่ะเนี่ย มันหนาจังวะตื่นเต้นอะ
กรุบก้อนแรกนะนี่เนี่ยเธอดูดิใจนางอะแม่อยากทำวันหนึ่งใฝ่ฝันว่าอยากมีร้านเล็บก็คือแค่มีแม่บางอย่างไม่ต้องได้กำไรก็ได้
คุณผู้ชมจริงๆร้านเราดีมากนะเอาอันนี้แบบพูดกันคือร้านเพลงไอเรื่องของเราดีมากจริงๆอยากให้ทุกคนมาทำอ่ะถ้าไม่สะดวกมาร้านอ่ะเดลิเวอรี่เรามี
ใช่
แล้วเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยเลยเรากล้าพูดเลยที่แบบเดลิเวอรี่เราแบบครบวงจรจริงๆ
ใช่สปามี
เรามีเราไปถึงบ้านคุณเลยอ่ะ
นวดฉ่ำ
แล้วราคาไม่บวกเพิ่มนะ และคิดตามระยะทางตามราคาแก๊ปเลย
ถูกต้องค่ะ รู้เรื่องปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย
ไม่รู้
ดีใจวันนี้
สำเร็จ
เธออันนี้ปิดคลิปแบบจริงๆแล้วเมื่อกี้คือ ตีน่าเศร้าเล่าความเท็จไปนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะน้องเอแคลร์จือปากนะคะน้องรักของแอร์นะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะอ่อแอร์เองนะคะ
แค่นี้เนาะ
ทำไมต้องอ่อแอร์เองอ่ะ
อ่อแอร์เองอย่างนี้
อ๋อ แล้วนี่เขาอ่อมันแบบว่าคุณพูดไม่เอา
ฝากด้วยนะทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe มีอะไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย ฮัลโหลนะ คือเขาจะขึ้นเงินเว้ยแก เขาจะขึ้นเป็น60,000ถ้าอย่างนั้นเราก็ปิดร้านไปเลยก็ได้ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้
คือแอร์ใจเย็นเดี๋ยวหนูช่วยตรงคลิปอีดอก
ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้
ถามคำเดียวนะนี่ไม่ได้อัดคลิปแกล้งใช่ปะ